สวัสดีค่ะ พบกับม่อนอีกแล้วนะคะ วันนี้ม่อนมีนะคะแคปเตี้ยค่ะ แต่งซิ่งแบบนี้เลยนะคะ มาให้กับคุณผู้ชมนะคะที่ชมว่ารุ่นนี้นะคะเราจัดโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ใช้เงินออกรถแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทได้อะไรบ้าง เดี๋ยวมาชมกันเลย กระจังหน้าแบบเดิมๆของโรงงานนะคะ เป็นแบบรังผึ้งค่ะ ระบายอากาศได้ดีค่ะ ไฟด้านหน้าค่ะ เป็นแบบไฮโดรเจนนะคะ ตัวนี้ให้ความสว่างนะคะ ตัวนี้ หมื่นเก้าพัน เราให้ตัว แม็กซิ่ง ด้วยนะคะ แม็กตัวนี้เป็นของยี่ห้อ Vogue นะคะ ที อี สามเจ็ด ค่ะ แม็กขอบ สิบแปด นั่นเองค่ะ ส่วนตัวยางนะคะ ก็จะเป็นของ Sumac นั่นเองค่ะ ซีรีส์ยางนะคะ สองสี่ห้าสี่ห้า อาร์ สิบแปด นั่นเองค่ะ ว้าว วันนี้เป็นแม็กญี่ปุ่นนะคะ แต่งซิ่งสวยมากๆเลยนะคะ แคปเตี้ยของเรานะคะ สามารถเปิดประตูได้นะคะ เปิดได้มาสี่ประตูเลยค่ะ อ่า เบาะนะคะ ฝั่งคนขับลูกค้าสามารถปรับได้นะคะ ตัวนี้พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แบบ อี พาร์ท ให้ความแม่นยำนะคะ ในการขับขี่น้ำหนักเบามากๆค่ะ ถ้าลูกค้าเหยียบหนักนะคะ พวงมาลัยจะเกิดความถ่วงนะคะ ตัวนี้เพิ่มน้ำหนักให้กับพวงมาลัยนั่นเองค่ะ แล้วก็หน้าจอนะคะ หน้าจอแสดงผลนะคะ ตัวนี้เป็นแบบ แอล อี ดี ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ จับคู่กับเกียร์นะคะ เป็นเกียร์แมนนวลหกสปีดนั่นเองค่ะนะคะ ด้านหลังค่ะ ตัวนี้เบาะแคปนะคะ สามารถเปิดได้นะคะ ตัวนี้ก็สามารถใส่ของสัมภาระนะคะ เพิ่มพื้นที่ใช้งานนั่นเองค่ะ ด้านหลังก็กว้างขวางมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะคะ ช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์ค่ะ ค่ะ แล้วก็กระบะของเรานะคะ ตัวนี้น้ำหนักนะคะ ในการบรรทุกได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตันกันเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือรุ่นนะคะ เอ็กซ์ แอล Open Cab นั่นเองค่ะ ลูกค้าใช้เงินนะคะ ออกรถแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เท่านั้นเองก็จะได้เป็นตัว Maxing แบบนี้นะคะ หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ ขออนุญาตฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ